หนึ่งคำถามที่โรซี่ถูกถามบ่อยมากคือทำไมเรียนภาษาอังกฤษมานานแล้ว แต่พอถึงเวลาต้องพูดภาษาอังกฤษกลับพูดไม่ค่อยออก โรซี่ก็มักจะถามกลับว่าคุณฝึกพูดบ่อยแค่ไหน ซึ่งคำตอบที่ได้ส่วนใหญ่คือไม่บ่อยค่ะ สิ่งที่โรซี่ต้องการจะอธิบายคือการฝึกพูดภาษาอังกฤษมีความสำคัญมากๆ เพราะมันช่วยให้คนใช้คำศัพท์และไวยากรณ์ได้อย่างเป็นธรรมชาติในการสนทนาจริงๆ นอกจากนี้ยังสร้างความมั่นใจและทำให้คนจำสิ่งที่เรียนรู้ได้ง่ายขึ้น การพูดคุยกับผู้อื่นยังพัฒนาทักษะการฟังและช่วยให้คนเข้าใจสำเนียงต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ตอนนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะฝึกพูดภาษาอังกฤษที่ไหนดี หนึ่งทางเลือกที่ดีคือ italki ซึ่งเป็นทั้งแอปและเว็บไซต์ที่จะช่วยให้คนหาคนมาฝึกพูดด้วยได้ง่ายมากๆ ทั้งแบบตัวต่อตัวกับ professional teacher และ community tutor ตอนนี้โรซี่จะโชว์วิธีการใช้แอปให้ดู และนี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน italki เมื่อเราเข้ามาเราจะสามารถเลือกภาษาที่เราต้องการเรียน แต่วันนี้โรซี่จะเลือกเรียนเป็นภาษาอังกฤษ และนี่เป็นหน้าตาของครูผู้สอน เราสามารถเลือกครูที่เราต้องการเรียน และยังสามารถฟิลเตอร์ได้ ภาษาที่ผู้สอนสามารถพูดได้ ราคา ประเภทบทเรียน availability และยังสามารถเลือกผู้สอนที่เป็น native speaker ได้อีกด้วย ผู้เรียนสามารถดูรายละเอียดโปรไฟล์ของผู้สอน พร้อมทั้งวิดีโอแนะนำตัว นอกจากนี้คุณยังสามารถอ่านรีวิวจากนักเรียนคนอื่นๆได้อีกด้วย หลังจากที่เราเจอครูที่เราสนใจ เราสามารถจองคลาสได้ทันที เมื่อคุณพร้อมแล้วเรามาเรียนภาษาอังกฤษกันค่ะ โรซี่เคยใช้แอปนี้หลายครั้งแล้ว ทั้งในฐานะครูสอนภาษาอังกฤษ และในฐานะนักเรียนเรียนภาษาไทย ซึ่งโรซี่ชอบแอป italki มากๆ เพราะสามารถเรียนแบบตัวต่อตัว โดยเริ่มต้นที่เพียงแค่ ห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท ในแอปและเว็บไซต์ italki นี้ คุณสามารถเรียนกับครูเจ้าของภาษา เพื่อพัฒนาทักษะการฟังและการพูดของคนได้อย่างเต็มที่ ข้อดีของ italki คือคุณสามารถจ่ายแบบทีละบทเรียนได้ โดยไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเป็นคอร์สยาวๆ และยังสามารถเลือกเรียนกับครูหลายๆคนได้ตามเวลาที่สะดวกของคุณ อีกสิ่งหนึ่งที่โรซี่ชอบมากคือ italki มีครูมากกว่า สามหมื่น คนทั่วโลก ทำให้คนมีตัวเลือกมากมาย เพราะฉะนั้นคุณสามารถเลือกครูที่ตรงกับความสนใจของคุณ ไม่ว่าคุณจะต้องการพัฒนาทักษะการสนทนา การฟัง หรือการเขียน ครูบน italki จะปรับการสอนให้ตรงกับความต้องการ ความสนใจ และเป้าหมายของคุณ เพื่อให้คนได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเรียนในแต่ละครั้ง โรซี่เองก็มีโอกาสได้พูดคุยกับครูสอนภาษาอังกฤษท่านหนึ่งบนแอป italki เราได้พูดคุยกันถึงปัญหาที่นักเรียนหลายคนพบเจอ และวิธีการที่ครูท่านนี้ช่วยนักเรียนแก้ไขปัญหาเหล่านี้ Hi David สวัสดีค่ะครูเดวิด
Hello Rosie สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะเดวิดสามารถพูดภาษาไทยได้ด้วยไหม
พูดได้ครับ
งั้นโรซี่ขอสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยได้ไหม
โอ้ยได้ครับ ก็ได้เลยครับ
โอเคคำถามแรกคือ ครูเดวิดสอนภาษาอังกฤษบนแอป italki มากี่ปีแล้ว
ครูเดวิดสอนมาประมาณห้าหรือหกปีแล้วครับ
ห้าหรือหก
บน italki
ปี So obviously you've had so much experience on italki. So with Thai students, what would you say is kind of like the main pain points or the main challenges that you've experienced with Thai students?
Yes, great question, Rosie. There are a number of points, but I would say the most important thing is the confidence factor.
<laughs>
And
Mm.
many Thai students feel that they, they are worried about making mistakes and they don't want to do that. So then that stops them from speaking, from practicing, which is really necessary to improve your English.
Definitely. So, David, as a teacher, how do you kind of lift up and bring up the students' confidence? Do you have like any techniques or what materials do you use? You maybe could break it down.
Okay, well, first of all, I would say that I create a safe space. So it's a place you can relax, you can feel comfortable.
Mm.
Maybe I will speak Thai with them to, you know, to assure them and let them know that they can, this is a place where you can practice and make mistakes.
Mm.
That's the most important thing, because then they can try new words, new vocabulary without worrying about being, you know, being judged or laughed at or anything like that.
ถ้าคุณอยากเริ่มฝึกพูดภาษาอังกฤษกับครูเจ้าของภาษา กดที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อจองคลาสแรกของคุณเลยค่ะ และพิเศษสุดๆสำหรับผู้เรียนใหม่ ซื้อเครดิต สิบ ดอลลาร์และรับฟรีอีก ห้า ดอลลาร์สำหรับคลาสแรกของคุณแค่ใช้โค้ดพิเศษของโรซี่ Rosie R O S I E รีบหน่อยนะคะ เพราะส่วนลดนี้มีให้สำหรับผู้เรียน ห้าสิบ คนแรกเท่านั้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ Happy learning, everyone!